เอาอย่างต่อเลยบ่ต้องสน เร็วๆ ฟาร์มของอยู่ฟาร์มอย่างเงี้ยนี่ไปฟาร์มอย่างอื่นบ่ได้ดี ไปต่อเด้อ แล้วก็ระวังบักอืมบักกันนะ ห่านั่นล่ะ
มาบอก
บักกันนะ
เฮ้ยไปกระพริบ
ไฟก็อีหยังล่ะ
กระพริบมัน
กับพริบอยู่ติ
ลุกต้องอ่ะแล้วก็เข้า เฮ้ยอาจารย์ เป็นนี้นี้
เออเก็บเก็บ ตับไหล ดูเบิ่งไงลินก็แล้วกันด้วยเกม
ไอ้เหี้ย
เขาบอกให้ย่างไม่พอ
แล้วลงไปเลย้
โอ โอ้ยหัวสิปวด
เสื้อดำ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง ไปกันหน่อยกันหน่อยกดปิดก่อนกดปิดก่อน
ต้อง
ก็ต้องไว้อ่าอ่า โอ้โหไฟกระพริบแน่นอนตรงไฟกระพริบเอ้ย
เอาตู้
ฮะ
เหี้ยมากเลย
กดข้างเทิง
ไอ้ตุ้นนะฮัมเบิร์ด เออออกมาแล้ว
เกี่ยวเด้อหนูของไม่ก็โตพอกันเด้อ
อืม แล้วเล่นเซ็ตก่อน จังน้ำดอต่อ
สิมาแมปดอหยังเด่นเพื่อเช่นมันจบกันนี่
มาดอ โอเค
เออ ตรงมาด้วยนะคนมา
อันนี้เราก็ไม่เสียง
ฮะ
ก็ไม่เสียง
เด้อ
ก็จะปริง
เอามันไปไกลๆเกม
อืม
โอ้โหโคตร เอออยู่คนละฝั่งเอาเว้ยให้เนี่ยกูกูไปบางอย่างว่าอะไร ตอนนี้ ลงมาได้บุกตัวกำแพง เอา เออ ห้องงานอหย่างนี้
ลง
อืมไม่สน ฟันเด้ อหย่างนี้ฮะ ไปไปต่อได้เนี่ย มือนี้กันงานผ่านได้ อือ ก็ขอตัดแป๊บหนึ่ง โอ้ยน้องกระต่าย